อิสข้าวต้มแล้ว18กินข้าวต้มอ่างกันดิวันนี้
หิวข้าวค่ะ
แล้วคนเขาได้กินอยู่ กิน อ่างเพื่อนจิ หอมอยู่นะ
วันนี้มีกล่องพัสดุมาใหม่อีกแล้ว
ของผู้ใดส่งมาน่ะ คุณแม่บอก
หลานส่งมา แต่ว่าเป็นของคุณแม่
อ๋อ จะเป็นอะไรนาน
เดี๋ยวตอนถึงงานเราจะมาเปิดดูกันว่าข้างในมีอะไรนะคะ
ทาครีมบ่นี่นะ ทาครีมบ่นะ
ทาได้สิแล้ว
ถ้าอยู่หนามันใสอยู่
แค่น้องคุณแม่เราซื้อให้ใช่ วันละต้องแบบหลายพัน
คันเขาใส่ถือกับถือว่าดีเลยเนาะ แต่พี่อะใช้ไม่ได้ อะไรที่เป็นน้ำ
ก็สิหองานได้ปะ
ร้อยกว่า แต่ว่าอากาศจะหนาวอยู่เพราะมันอยู่ฝั่งทางพุ่นมีภู ต้นภูดังตาม
สายลมต้นพูดังตั้ง
ร้องเป็นภาษาไทยก็ได้นะ
กัมปูกะบ้านน้องเหนานั่ง
หนาวนั่ง เนานังภาษาไทยว่าหยังวะ
เน่านั่งแปลว่าอย่าง
บ่รู้ เขาก็แต่งให้มันเชื่อมแหมเนานังแล้วมาเอิ้นสั่ง ไปงานแบบกินส้มตำดีกว่าเนาะ เป็นอยากกินตำบักหุ่งอยู่หน้างาน
ฮะ
บ่ได้กินหลายมื้อละ เพราะหาห้องน้ำบ่เจอไงก็เลยบ่ได้กิน
โอ้ยว่าหาบ่เจอครับเมื่อก่อนมีห้องน้ำอยู่ติดข้างหลังเลย
บ่
แสดงว่านี่ก็สิลังสิเสด็จกลับนี่เนาะ
รอบแสดงว่าแล้วเล่นนี่เนาะ
แล้วแล้ว
หลายรอบสองรอบ
อันใด
มมสรับปริญญาวันนี้
อ๋อ
ในหลวงเสด็จ
ปกติจะเป็นพระเทพเด้ ปีนี้น่าจะปีแรกมั้ง อาจสิแบบบ่
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้ว
กินอันนี้ต่อ
เราไม่ได้กินกล้วยเซเว่นเยอะนานนานมากแล้ว
กินกล้วยกล้วย
กล้วยต่อ
ท่านอิ่มเลยนี่
โอ้ยอิ่มแล้วเนาะ
ทางพลังงานเอากล้วยฮะก็เอามากอันเดียวคอหรอ
มื้อนั้นเข้าเซเว่นก็กล้วยก็เบิดแหมกูบ่ได้กิน ก็ถือว่าขายดีนะกล้วยในเซเว่นอะ
เนาะ
บัดซื้อเป็นหวีบ่แซ่บเนาะ
มันต้องเสือมันแพง
ตึกหน่วยละจักบาทบ่9บาท10เอ้ย9บ่รึ19วะ
เราจะกรอบอะ
อืม มื้อนี้งานเก็บบัตรงานฟรีเนาะมื้อนี้ น่าจะ เจ้าภาพเจ้าใจบ่นี่มื้อนี้ ซุมื้อนี้เจ้าภาพก็เก็บคือเก่าเนาะทำบุญ
แบบ
ก็เลยกลายเป็นแบบน้อยมากที่จะฟรีเนาะ100งาน 100งานที่ฟรีจะประมาณ10
น่ะ มีน้ำเปล่าไหมล่ะที่นี่
น้ำเปล่ายกมาตอนนั้นหนึ่งจะอยู่ไสบุอยู่ข้างหลัง แพ็กหนึ่งอะ
ไปเอาน้ำเปล่า
ไปเอาน้ำเปลล่ามา ใช่
ไว้ข้างหลังกัน
ว่าแม่นกูสิสู้ไปไว้ จำมาผิด
สายลมโตนภูดังเต้า
นี่ขนาดเต็มกล่องแต่สู
เอา คือว่าบาปแท้ ตามด้วยนมเปรี้ยวนะคะ
ก็จะได้3 ลูกแล้วนี่
คือสิอิ่มแล้วล่ะ
ไว้ไปอิ่มที่ร้านเดียวเนาะ กินแหม แต่นี่คือขับถ่ายสุดพลังนั่นนี่นมเปรี้ยวแล้วก็ กล้วยนี่
มันมือได้บ่ไทยโผล่ป่อง
เดินไปเลยถ่ายเนาะ ตื่นเช้ามาทุกคนต้องได้ขับถ่าย
อุ้ย
ได้เลย
<laughs> ลืมข้าว
ฮะ
ยึดที่อยู่ก็คุยโทรศัพท์
อืม
แบบเลย
นี่ก็
ที่อยู่ก็คุยโทรศัพท์ไป
อืม เล็กน้อย
<laughs> โอ๊ย เริ่มจะวิ่งแล้ว
มีฮอดต่อบอ
พอทับ
จะขอ อนุญาตไปบรรทมแล้วดิกินแล้วก็นอน
มันบ่อ้วนไปใส่กินแล้วก็นอน แต่มันก็จะมาอ้วนๆอยู่
ไม่ได้จมนะ ใครจมเหรอ
ตอนเห็นตีนแบบฟิล์มฉ่ำ
ฮะ
เห็นตีนแบบฟิล์มฉ่ำตลอด
น้องกำลังปั่นทุ่ม
วันนี้ขาเรือน้อยๆวันนี้ตีนง่ายๆวันนี้
<laughs> พี่จังเลยจะอยากไปเล่าวอีก
นี่ก็อยากไปอีกนะมันน่าอยู่นะ
ฮะ
ไม่แต่ยู่แม่นี่ก็มักอยู่ดิ นี่ก็คือบ้านเฮาเด็
เมื่อก่อนลาวก็เป็นประเทศไทยนี่แหละ เขาเพิ่งมาแยกไป แต่ว่าประเทศไทยนี่เขาง่ายๆเนาะ
ไม่มีอะไรดีดีแล้วก็ง่ายแบบอันนี้เท่าไทยแล้วแหละ ทุกอย่างคือดีแบบอาหารเอยอะไรเอยผู้คนเอย
ปัญหาไทยสิไปทางอื่นเนี่ยโอ้ย ตรวจแล้วตรวจอีก
ขึ้นอยู่กับเบื้องบนขึ้นอยู่กับแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในกฎหมาย
ไปเชียงคาน
คุยพรุ่งนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่
18พรุ่งนี้เชียงคาน19 20
ว่า
พัก
มืออื่นมีงานบ่นี่
มีตัวน้อยอยู่เลยมา
อ๋อ
เชียงคานเลยล่ะ
ก็คือ 20พักใช่ไหม
เดินฉ่ำอีกเลย
20พัก
20พักไงกลับมาบ้านแพง
แล้วก็21ศรีสะเกษเหรอ
อืม
บัตรพ้นยาก
โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้คลิปนี้ครับพี่น้อง
ก็จะไปบันทมแล้วนะคะ
เดี๋ยวน้องแคสจะไปบรรทมแล้วนะครับบ๊ายบาย